มาครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเพาะอาหารไรแดงน้ำใสนะครับนะทุกคนเพาะไรแดงเนาะทุกคน ก็จะมีตะกอนตกก้นอยู่เนาะแล้วก็เขย่าแบบนี้นะครับนะทุกคนเขย่าเลยเนาะ แล้วก็เทน้ำลงไปเลยครับอันนี้เริ่มแรกนะ วันที่ศูนย์นะวันที่ศูนย์แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปดูวันที่หนึ่งนะอันนี้น้ำประมาณสองร้อยลิตรนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะทดลองใส่ตู้กระจกนะทุกคนจะได้สังเกตได้เนาะ แล้วก็อาหารไรแดงครับนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเปิดฝาแป๊บนึง นี่เลยแล้วก็เทใส่ในฝาประมาณครึ่งฝา อืมประมาณนี้ เทลงไปเลย นี่น้ำก็จะขุ่นๆหน่อย นี่ครับเป็นอาหารไรแดงเนาะทุกคนเห็นไหม ประมาณนี้ครับแล้วก็พ่อแม่พันธุ์ เดี๋ยวผมจะใส่ไม่เยอะนะครับครั้งนี้ ผมจะตักตรงนี้ครับที่ผมเคยเพาะไว้เนาะ เห็นไหมทุกคน ปึ๊บตักมาครับประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ประมาณสิบกว่าตัวได้มั้ง พ่อแม่พันธุ์ นี่เลยเทลงไปเลยครับ โอเคเทลงไปเลย ดูที่ว่ามีตัวหรือเปล่า น่าจะพอมีอยู่นะครับโอเคเห็นอยู่นะ ว่ายไปว่ายมาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทุกวันนะครับนะทุกคนนะ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับอาหารแดงน้ำใสนะ